วันนี้มารีวิว
น้ำยางข้นดีเด้
เนี่ย เห็นบ่ น้ำยางข้นดี น้ำหมักอาจารย์ต้นสูตร 2 น้ำยางข้นบ่ป๋า
ข้นอยู่
เนี่ย มารีวิว
น้ำสีเหลืองดีอยู่ แต่ว่าบ่มีแฮงสีด
บ่มีแฮงสีด แต่ว่าก็เบิดแล้ว เบิดไป
ใกล้สิหมดแล้ว
ใกล้สิเบิดแล้วขวดนั่น โอ้ เสียงไฟรถไป เบิ่ง เบิ่งน้ำยางมันเข้มข้นนะครับเนี่ย
ข้นเลย
สัมภาษณ์ก่อน สวนนี่ใส่ยาเร่งบ่ บอกมาตรง
ๆ บ่ได้ใส่
บ่ได้ใส่เลย เห็นบ่ครับเนี่ย
แต่ว่าหั่นฉีดยากับใส่ปุ๋ย เน้นปุ๋ย
เน้นปุ๋ยทางดิน แล้วก็ฉีดน้ำหมักชีวภาพของอาจารย์ต้น
ปุ๋ยอัน
เบิ่งแน่
ใส่สองเทื่อแล้วมันอันใส่บ่ถูกสูตร
ตอนแรกใส่สูตรใดปุ๋ยเคมี
ใส่อันอินทรีย์เคมี
อินทรีย์เคมี เอา
มันเลยบ่แฮง ก็เลย
ต้องใส่ปุ๋ยเคมีเฮานี่ล่ะ
บัดนี้เลยไปเอาปุ๋ยเคมีมาใส่
เออ ก็ต้องให้ทางดิน ยามันก็พุ้นน่ะ ก้นโพนอยู่ เอฟซี
ดีอยู่ มันบ่เป็นโรค
ไม่ฉีดน้ำหมักอาจารย์ต้นเบิ่งแน่พุ้น มันสิเป็นโรค
บ่ มันบ่เป็นโรคเด้ มันเซา
เออ
แต่กี้เห็นคันฝนตกนี่หน้าเน่าโลดเด้นี่
เออ เห็นบ่ครับ เห็นบ่
นี่ข้อยใส่ของเจ้าฉีดนี่มันบ่เน่าอันนี้
สุดยอด กรีดทั้งบนทั้งล่าง
ขนาดฝนเร่งๆ เอฟซี หน้าเอ้ย ยังบ่เน่าอยู่
ขนาดฝนเร่งๆ ยังยาหน้าบ่ยุบเด้ครับ เห็นบ่ แห้ง
แต่กี้มันหน้าเน่าเด้
สวย แต่กี้คือหน้าเน่าแม่นบ่
เออ คันฝนเร่งนี่หน้าเน่าเลยล่ะ
เออ ดีดีดี
หุ้มไว้อยู่
หุ้มไว้
ฉีดคราวเดียวมันบ่มีแผลเลย ขนาดบาดน้อยๆ มันบ่มีแผล ต้นนี้แฮงเปียกบางเลย ต้นน้อยๆ
โอ้ เบิ่งดิพ่อ
ฉีดจนสิหมดแล้ว สองสาม ของเจ้าหั่น เอามาข่อยใหม่โลด
เออ เดี๋ยวเอามาให้ใหม่ มื้ออื่นนี่ล่ะ
เออ
โอ้ย ผมสะออนนะครับ ผมมารีวิวเนี่ย
ฉีด ลูกฉีดซอยว่า
ลูกฉีดซอย ฉีดหลายเทื่อเลยนะ ตั้งแต่ก่อนแล้งหมดเลยนี่นะ ก็ถือว่าฉีดประหยัดอยู่ ใช้จักฝาเนี่ย
ห่วย ทีแรกมันบ่เป็นยาก็ใส่น้อย
ใส่ฝาเดียวบ่แต่เก่า
บ่ไกลหลาย
หลายเอา
น้ำดำปื้อๆ
<laughs> โอ้ งามอีหลี มัน ผมเห็นแล้วเบิ่งนะพ่อ เพิ่นกรีดอันขึ้นหน้าใหม่บ่
สิขึ้น
นาเกียรติ อ๋อ สิขึ้นหน้าใหม่ เอ็ดสองหน้าเลยพุ้นน่ะ
สองหน้า
เต็มถ้วย โอ้ ผมย่างไปเบิ่งก่อนเด้อ สะออน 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 สะออน
ยางมันตะออก หมากมันโลนหมด
หมากมันโลนมันก็มาแล้วเนาะบัดนี้ ใส่ปุ๋ยทางดินพร้อม
แต่กี้มันเลี้ยงหมากมันอยู่
เออ
หมากโลนแล้วมันออก
เออ พุ้นน่ะ โอ้ สะออนเด้อครับ เอฟซี พุ้นน่ะ เต็มพื้นเต็มหยังอยู่
สิหมดแล้วหั่น ปุกหนึ่ง
แล้วก็หน้ามันเนียน เห็นบ่ หน้ามันเนียน
ไปเบิ่งแน่ ปุกหนึ่งหมดเลย
อันสวนพุ้นน่ะ เอาผู้กรีดอยู่พุ้น ซื้อไปแล้ว ท่านบ่มีเวลาฉีดว่าซั่น น้าสงฉีดเด้อ น้าสงเด้อ เออ เบิ่งเห็นตัวอย่างอีกสวนหนึ่งใกล้ๆ กันนี่พุ้นน่ะ
นี่บ่มีโรค
เต็มหน้า อันนี้ก็
สดใสดี
สดใสเนาะ
คือบ่มีโรคเลยเนาะ ฉีดน้ำหมักไปแล้ว
แต่ว่าสามขวด
ใหญ่ไหม
ใหญ่ไหม
เปลี่ยนทาง
เออ เปลี่ยนทางขึ้นเทิง ผมให้เบิ่งอันแผลกรีด แผลกรีดนี่คือบ่มีโรคเลยเนาะ ปีนี้เนาะ บ่มีเน่า บ่มีหยัง ขนาดฝนตกงาม
เป็นลูกบอลแล้วตัวนี้
เป็นลูกบอลหมดแล้ว
แต่ก่อนนี่มันสิหน้าเน่าคันนี่
เอาอธิบายดู
ฝนเร่งๆ นี่เนาะ
แต่เก่า แต่เก่า แต่ก่อน
คันมันฝนเร่งนี่มันสิหน้าเน่าแม่นบ่ หน้าเน่ามันสิเป็นแผล มันสิบ่หุ้มเด้
เออ
อันนี้มัน เฮาฉีดแล้วมันบ่เน่า บัดนี้มันบ่มีแผล คันฉีดแล้ว
หุ้มไว
มันก็ดี
คันบาดก็ได้ เออ
ดีคักอยู่ มันว่าลองเบิ่งแล้ว มันบ่เป็นโรคตัวนี้มันหาย
หมายบ่เป็นโรคแล้ว
จุลินทรีย์เนาะ
จุลินทรีย์แท้ๆ เดี๋ยวมื้ออื่นฝากเสี่ยกึมมาให้
หมดแล้วขวด
เออ เดี๋ยวเอามาให้
บ่ได้ฉีดหน่อยเด้อซุมื้อนี้
พุ้นน่ะ ขาวพุ้น เออ เออ
โอ้ย ผสมหลายๆ